เข้าป่าหาผึ้งครับมือปราบผึ้ง มือเปล่า กำลังเจ้าผึ้งบนต้นตาลนะครับ ทีนี้มาเจอผึ้งอยู่ที่ต้นตาล ข้างทางครับวันนี้ ข้างถนนใหญ่ โชคร้ายครับไปเจอรังล้างรังผึ้งล้างนะครับ <laughs> ต้องไปหารังใหม่แล้วครับ ออกจากที่นี่ไป หารังใหม่ครับ พอเดิมมาเจออีกรังหนึ่งครับเนี่ย ผึ้งแตกรังแล้ว
นี่แบบนี้สวย
<laughs> เดี๋ยว ผึ้งแตกรังแล้ว โอ้ผึ้งแตกรังแล้วครับ <laughs> ผึ้งแตกรังแล้ว รังไอ้นี่ขาดหมดแล้วนะ เอาบันไดไหมนี่อยู่ผมวางไว้นี่ น้ำหวานยังไม่ได้เลย น้ำหวานยังไม่ได้ครับ ได้ลังลงมาก่อน <laughs> ได้มาแล้วครับน้ำหวานพอดี <laughs> มันตกครับลังมันตก
เอาสดๆไม่ต้อง